ได้เยอะเหมือนกันเนาะ ฝนมันตกช่วงนี้เห็ดมันก็เลยขึ้น โอ้ มีแต่ดอกใหญ่ๆ โอ้ งามจัง โอ้ย เวลาไปไวจังเลย ว่าจะขึ้นไปข้างบน โอ้ย เห็ดจ้าเพื่อนๆ เขาเรียกว่าเห็ดมันปู สองกะละมังใหญ่ๆ เลยค่ะ โห เยอะมากเลยค่ะ ปีนี้ไม่ได้ไปเก็บเองก็เลยอาศัยถ่ายของคนอื่น ไปเก็บมาให้ค่ะ น้องสาวคุณแม่ชีใหญ่ไปเก็บมา แม่ชีคำปันเนาะ โอ้โห งามจังเลย โอ้โห กะละมังเบ้อเร่อเลยค่ะ กะละมังใหญ่เบ้อเร่อเลย สองกะละมังค่ะเพื่อนๆ โอ้โห จะแกงเห็ด โอ้ ชอบแกงเห็ดมากเลย สงสัยกินจนเมาเลยมั้งเนี่ย เพราะมันเยอะ <laughs> อ้าว พรุ่งนี้ก็ได้กินทั้งวัดเลยมั้งเนี่ย คิดว่า แกงเห็ดให้พระให้โยมให้แม่ชีได้กิน ดีจังเลย ไม่ได้ไปเก็บก็ได้กิน <laughs> มีแต่ดอกใหญ่ๆ ค่ะ